นี่เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ปลากันกี่ตัวคืนนี้ นี่มีหลังครับ มา มาตั้งแต่ไปเกิบมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ทุ่มหนึ่งครับ ได้สามตัวสี่ตัวครับ ได้ปลาทรายสองตัวหัวม่วงตัวหนึ่งอะ ดูครับ ชมหน้าคันเบ็ดแต่ละคัน ตั้งเงียบไม่มีเสียงกระดิกเลย ดูฝั่งนี้มั่ง แล้วไม่ทราบว่าสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ นิ่งไหมครับ
เซ็งแล้วครับ
เซ็งแล้วครับ <laughs> ธรรมดา ปลาไม่กินมันก็ นานๆที
ปลาไม่กินเดี๋ยวกูไปกินปลาร้านอาหารแม่งเลยเลย
โอเคได้จัดไป โอเค
อย่าน้ำน้ำน้ำไปทางนู้นนี่ว่าทุ่นลอยไปนู่น
ฮะ อ๋อครับ ทุ่นสีสวยนะครับ อืม แต่ดีนะครับ มันไม่เป็นสีแดง เหลืองกับแดงมันอยู่กันไม่ได้ อันนี้มันเป็นส้มกับเหลือง ดูทางนี้มั่งครับ สามคันนี้ก็เสียวได้นะครับ อืม อันนี้เพิ่งลงเอ็นใหม่ครับ บิ๊กเกม คันสวยมากเลย ส่วน ส่วนคันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดเลยเหรอ โอ้โห
เฉพาะคัน ลอกสองร้อยยี่สิบ
ลองสองร้อยยี่สิบ คันสี่หมื่นโอ้โห เอาไปซื้อ ซี บี อาร์ เอา เอาไปซื้อ ซี บี อาร์ ก่อนไหมเนี่ย
อันนี้คันแปดสิบบาท
ฮะ
ลอกแสนสอง
ลอกแสนสองแล้ว โอ้โห
คันแปดสิบบาท
คันแปดสิบบาท โอ้โห แพงแพงแพง แพงกว่าเราอีก รวมรวมแล้ว รวมรวมแล้ว แสนหนึ่งได้ ส่วนมาดูของผมมั่ง ไม่ ไม่นักหน้าอะไรมากมาย เป็นลอกธรรมดาครับ ลงบิ๊กเกม สามสิบห้าปอนด์เป็นเอ็นโหลด คันเป็นของ ลาพาร่าครับผม หกฟุต ส่วนคันนี้บาเน็กบาเน็กเบอร์ห้าพัน คันก็ไม่รู้เหมือนกันรุ่นพระเจ้าเหา คันนี้ยังไม่ได้ลงเลย ส่วนคันนี้เล็กๆน้อยๆเพิ่งซื้อมาเอ้ยไม่ใช่ซื้อนานแล้วนี่ว่า ร้อยห้าสิบบาทคันนี้ อันนี้ บาเน็กบาเน็กสี่พัน เอฟ บี ประมูลมาจากอินเทอร์เน็ตได้ เมื่อปีที่แล้ว ส่วนคันธรรมดาครับ ไม่หรูไม่เจ๋งมาก เอ็นบิ๊กเกมเหมือนกัน ไม่รู้สี่คันนี้ไม่รู้คืนคืนนี้ไม่รู้จะเสียวคันไหนเนี่ย โอ้ย เราควรจะเปลี่ยนที่กันไหมเนี่ย อืม คืนนี้มันคงจะไม่เสียวนะถ้าเราคงไม่เปลี่ยนที่เราคงมาตกบนสะพานเนี่ย ส่วนนี้ตากล้องเองนะครับโอ้ยแสบตามากเลยไม่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวมีอะไรค่อยไปรายงานต่อไปครับผม สำนักข่าวอะไรเนี่ยน้องหอยซิตี้ละเนี่ย